สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเป๊ะปังแบบสุดๆเบลล่าเปลี่ยนลุคใหม่สวยฟาดไม่จกตาเวียโผล่คอมเมนต์คนแรกซึ่งล่าสุดสาวเบลล่ามาลุคใหม่โดยได้ป้อมวินิตบุญชัยศรี makeup artist อันดับหนึ่งของประเทศไทยเนรมิตให้เป็นสาวแซ่บที่แฝงไปด้วยความเท่แบบสุดๆเรียกว่าลุคนี้เต็มสิบแบบไม่หักแถมเพิ่มดีกรีความปังขึ้นอีกด้วยอายแชโดว์และอายไลเนอร์แต่งตาแบบเฉี่ยวเพิ่มความสะพรึงและสวยแบบมีพลังไม่จกตาพร้อมกับข้อความสั้นๆที่ชวนสงสัยแบบสุดๆว่า soon แปลว่าเร็วๆนี้ด้านเพื่อนๆในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แบบรัวๆทั้งสวยสวยไม่หยุดงานอะไรนะรอเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแฟนพี่เวียสวยจังและสวยทรงพลังสวยขั้นสุดแต่ที่ขาดไม่ได้เห็นจะเป็นหวานใจคนพิเศษเวียร์ ศุกลวัฒน์แม้ตัวจะห่างไกลเพราะตอนนี้ไปถ่ายภาพยนตร์อยู่ที่ออสเตรเลียแต่เข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี สาวคนพิเศษเป็นคนแรกว่าสวยพร้อมอีโมจิรูปไฟลุกท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาแซวในความหวานของการชมแฟนข้ามประเทศกันใหญ่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ